ฟาเดียใช้เวลาที่ว่างสำรวจบริเวณศูนย์วิจัย เขาต้องหาทอง และก็ต้องหาให้เจอ แต่มันก็ไม่เป็นผล เพราะเขาพยายามหาทุกซอกทุกมุมแล้ว แม้หานจะช่วย หรือก็เพียงมีพวกเขาสองคนมันยังไม่พอ ฉันเหนื่อยแล้วอ่ะ ฉันก็เหนื่อย อย่างนั้นเราไปพักตรงนั้นกัน อืม ทั้งสองคนเลือกที่จะไปพัก ตรงสวนด้านข้าง ที่อยู่เยื้องๆกับประตูทางออก และในตอนนั้นเอง ฟาเดียได้สังเกตเห็น โต๊ะหินที่พวกเขาเดินมานั่ง มีตาประทับ อยู่ตรงแกนกลาง ของขาโต๊ะ มันเหมือนลายเซ็น และทำเป็นตาประทับ ฟาเดียบอกฮาน จริงด้วย นี่มันเป็นลายเซ็นนี่ ใช่ แต่ว่า คนที่จะทำลายเซ็นเป็นตาประทับแบบนี้ จะนิยมใช้ในสมัยก่อน พวกผู้ดีเก่า ใช่ พวกผู้ดีเก่า แต่ก็มองไม่ออกนะ เสียดายที่อ่านไม่ออก ว่าลายเซ็นนี้เป็นชื่อของใคร หรือว่าเป็นตระกูลไหน อันนั้นมันไม่สำคัญเท่า ลายเซ็นตาประทับนี้มาอยู่ตรงนี้ได้ไง นั่นสิ หรือว่า ฉันก็คิดเหมือนนาย ฟาเดียพูดพร้อมกับมองตาของฮาน แค่มองตาก็รู้แล้ว ว่าต่างฝ่ายต่างคิดเหมือนกัน แต่ตรงนี้มันเป็นที่โล่ง หากพวกเขาคิดจะทำอะไร ก็คงไม่เหมาะ แม้จะไม่มั่นใจ แต่เป็นไปได้สูง ว่าตรงนั้นอาจเป็นที่ซ่อนทอง เมื่อทั้งคู่กลับมาที่ห้อง ฮานตื่นเต้นมากจนควบคุมอาการไม่อยู่ เดินวนไปวนมา จนฟาเดียบอกให้นั่งลง โอ้ยฉันตื่นเต้นจะตายอยู่แล้ว ฉันก็ตื่นเต้น แต่ว่าเรายังไม่แน่ใจ โอ้ย ไม่แน่ใจอะไรเล่า ฉันเชื่อเลยแหละ ว่าอยู่ตรงนั้น เราจะเอามันออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้ามันง่ายอย่างที่พูดจริง คนที่คิดจะซ่อนทองตรงนั้นน่ะ ก็คงไม่เอาไปซ่อนตรงนั้นหรอก จริงด้วย ตรงนั้นมีทหารเฝ้าตลอดเวลาเลยอ่ะ ความลับนะฮาน ห้ามบอกเรื่องนี้กับใคร อืม ฉันไม่บอกหรอก หลังจากที่ทั้งคู่แยกกัน ฮานกลับไปพร้อมเนติ และฟาเดียก็กลับไปพร้อมกับไทโอ พอกลับไปถึง ไทโอก็พูดเรื่องแหวน ที่ฟาเดียเคยได้มาจากด็อกเตอร์ เขาขอให้ถอด แล้วขอส่งคืนเจ้าของ ซึ่งมันควรเป็นของครูสมพร ฟาเดียก็ไม่ขัดข้อง ถอดแหวนแล้วส่งให้กับไทโอ รู้ไหมว่าแหวนนี้สำคัญยังไง ไทโอถามแล้วมองหน้าฟาเดีย ฟาเดียส่ายหน้าและไม่รู้ เขาก็แค่รับมา แล้วก็ไม่ได้สนใจว่ามันคือแหวนอะไร แต่พอรู้ประวัติของแหวนแล้วก็ทำให้ฟาเดียถึงกับ อึ้งไปเลยทีเดียว มันก็เหมือนแหวนประจำตระกูล แหวนมรดก ของตระกูลเก้าทัพ ของดรแสงชัย ครูสมพรที่เป็นพี่น้องกัน แล้วก็อันวา ของสำคัญขนาดนี้ทำไมดรแสงชัยถึงได้ให้ฉัน ก็เพราะว่า เขาอยากให้ฉันสนใจฟาเดียไง ให้นายสนใจฉัน ใช่ เพราะแหวนวงนี้ทำให้ดรแสงชัย มีโอกาสเข้าไปเรียนในเมือง ได้รับโอกาสดีๆ จนเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่ในตอนนี้ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ มันก็แค่แหวนประจำตระกูลไม่ใช่เหรอ ไทโอตอบว่าใช่ มันเป็นแค่แหวนประจำตระกูล และคนที่ครอบครองแหวนประจำตระกูลนี้ ก็ได้ช่วยทหารกลุ่มหนึ่งเอาไว้ ตอนที่เกิดโรคระบาด ซึ่งตอนนั้น เป็นช่วงที่เกิดโรคแรกๆ การรักษาก็ยังเข้าไม่ถึง ปู่และตาของอันวา ก็เสียสละช่วยทหารกลุ่มนั้นเอาไว้ ด้วยการออกจากที่ปลอดภัยเสี่ยงที่จะติดเชื้อ พาทหารทุกคนกลับเข้าเมือง แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย คาดว่าระหว่างทางคงติดเชื้อ หลังจากนั้นหนึ่งปี ทหารกลุ่มนั้นกลับมา พร้อมกับ ตอบแทนบุญคุณ ด้วยการช่วยเหลือดรแสงชัย ทายาทเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ โดยที่ไม่รู้ว่าครูสมพรก็เป็นทายาทอีกคน ด็อกเตอร์นี่ร้ายมาก ร้ายจริงๆ นี่แหละตัวตนของเขา มีหน้าล่ะ เขาถึงไม่กล้ามาที่นี่ คงละอายแก่ใจ ฉันไม่คิดว่าเขาละอายแก่ใจหรอก เขาแค่กลัวโดนลุมประณามมากกว่า ไทโอดูโกรธดรแสงชัยมากกว่าครูสมพรซะอีก แต่ก็ไม่เคยแสดงความรู้สึกอะไรออกมาเลย ฟาเดียเริ่มไม่แน่ใจ เมื่อไทโอ เกลียดดรแสงชัยมากขนาดนี้ เท่ากับ เขาไม่ไว้ใจตัวเองด้วย ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกัน ไทโอคงระแวงเขาอยู่ตลอดเวลา มีหน้าล่ะ พยายามควบคุมเขาตลอด ทางด็อกเตอร์แสงชัย มาที่โรงเรียนของอันวา เขาไม่ได้ตั้งใจแค่มาหา ตั้งใจจะมาลักพาตัว แต่มันไม่ง่ายอย่างที่เขาคิด แค่เจอก็ยังไม่ได้ แม้เขาจะใช้เส้นสายเข้าช่วย แต่มันใหญ่ไม่พอ มีคนหนุนหลังโรงเรียนนี้อยู่ ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ อ้างว่านามสกุลเดียวกันกับหนูน้อยอันวา แต่ก็ยัง ถูกปฏิเสธอยู่ดี ด็อกเตอร์แสงชัยกลับไปด้วยความหงุดหงิด ในขณะที่ ฟาโลกำลังทานอาหารกลางวันในโรงอาหารกับอันวา อันวากินไปมองหน้าฟาโลไป เพราะอาหารของตัวเองเยอะมาก มันเยอะจนไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม ฟาโลหัวเราะ มองทำไม กินสิ หรือว่าไม่อร่อย อร่อยสิ แค่อยากจะบอกว่าไม่ต้องตักให้แล้ว แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้ว กินเยอะๆ จะได้โตไวๆ จะได้โตทันเป็นเพื่อนเล่นกัน วันนี้เราก็เล่นด้วยกันไม่ใช่เหรอ ใช่ แต่อันวาตัวเล็กไป ถ้าตัวโตกว่านี้ก็คงจะดี งั้นอันวาจะกินเยอะๆนะ อันวาพูดพร้อมกับยิ้ม เพราะฟาโลเป็นเพื่อนคนเดียว และเพื่อนคนแรก ที่อันวาสนิทมากที่สุด หลังจากทานข้าว ฟาโลก็พาอันวาไปเล่น แต่ด้วยความน่ารักของอันวา ก็มีเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาเล่นด้วย แม้ฟาโลจะไม่ชอบนัก แต่ก็ยืนมองอยู่ห่างๆให้อันวาได้เล่นสนุกกับเพื่อนๆ จนกระทั่งผอ.เดินมา เรียบร้อยแล้วครับคุณฟาโล ด็อกเตอร์กลับไปแล้ว ถ้าเขามาอีกก็ไล่เขาไปซะ ไม่ต้องเสียเวลาไปคุย ครับคุณฟาโล แต่ว่าน้องอันวา อันวาทำไมเหรอ เออ คือแค่สงสัยนะครับ อันวาเป็นน้องผม แค่นี้คงทำให้ผอ.หายสงสัยได้แล้วใช่ไหมครับ ครับคุณฟาโล พวกเราจะดูแลคุณอันวาเป็นอย่างดีครับ ขอบคุณมากครับผอ.ใจฟาโรอยากจะทำมากกว่านี้ อยากไปรับไปส่งอันวากลับบ้าน แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอย่างนั้นได้ คนมีสิทธิ์ก็คือหมอยู หลังจากหมอยูไปรับอันวากลับจากโรงเรียน อันวาก็พูดถึงแต่ฟาโรจนหมอยูอดแปลกใจและถามไม่ได้ เขาเป็นเพื่อน อันวาพูดพร้อมกับ ทำท่าเขินอาย แค่เพื่อนต้องเขินขนาดนี้เลยเหรอ ก็เพื่อนจริงๆ ฟาโร หล่อมากเลย อืม เราก็น่ารัก สงสัยพี่หมอไปคราวนี้ คงต้องทำความรู้จักกับฟาโรหน่อยแล้ว ได้เลย ได้เลย อันวาจะแนะนำให้รู้จักเอง ดีจ้ะ งั้นพรุ่งนี้เลยดีไหม ครับ งั้นเราไปอาบน้ำได้แล้ว ครับ ในขณะที่อันวา กำลังจะเดินตามแม่บ้าน เพื่อขึ้นไปอาบน้ำบนห้อง ท่านสายตาก็หันไปเห็นจักริน จักรินใช้ข้ออ้างของอันวา เพื่อจะได้มาพบกับหมอยู หมอยูก็คุยกับจักรินตามมารยาท เป็นไงครับวันแรกของอันวา ก็ดีครับ ไม่งอแง นี่ก็ขึ้นไปอาบน้ำอยู่ คุณไม่ต้องห่วงหรอกครับ อันวาเป็นเด็กดี แต่ผมคิดว่าก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่ ค่อนข้างดื้อ อยู่นู่นดื้อมากจนครูสมพรพ่อของอันวาต้องดุอยู่บ่อยๆเหรอครับ นี่หมอยูไม่เชื่อผมเหรอครับ ไม่ใช่ไม่เชื่อครับ ผมแค่เชื่อสายตาตัวเอง และสายตาของหมอ มีผมอยู่ไหมครับ ขอโทษนะจักริน ฉันว่านายกลับไปก่อนเถอะ นายก็เห็นแล้วว่าอันวาสบายดี ครับ แต่ผมยังไม่ได้เจออันวา ขออยู่เจออันวาก่อนได้ไหมครับ ได้สิครับ งั้นเชิญตามสบาย หมอยูพูดพร้อมกับ เหลือบมองจักริน ไม่นานอันวาก็ลงมา พร้อมกับชุดนอน ชุดนอนสีชมพู จักรินเห็นแล้วก็หัวเราะ อันวาถึงกับมองค้อน แล้วไปนั่งข้างหมอยู ไงอันวา ชุดนอนน่ารักดีนี่ ก็น่ารักอยู่แล้ว พี่หมอซื้อให้ พี่จักมาทำไมดึกแล้ว ก็พี่ไทโอ ให้พี่จัก มาดูเราว่าเป็นยังไงบ้าง ไม่ต้องหรอก อันวาสบายดี ถึงยังไงก็ต้องมา มีขนมมาฝากด้วยนะ มีขนมด้วยเหรอ เอาทองไปซื้อมาใช่ไหมะ อันวาพูดทำให้จักริน ถึงกับชะงัก และจ้องหน้าอันวา อันวารู้มากไปแล้ว ถึงจะไม่มีใครเข้าใจที่อันวาพูด แต่เขาก็ไม่อยากให้อันวาพูดอีก แต่ตอนหน้าหมออยู่เขาดุอันวาไม่ได้ เขาได้แต่ใช้สายตา ดุอันวาแทน หลังจากนั้นจักรินก็ขอตัวกลับ เพราะอันวาอาจจะพูดอะไรที่เขาคิดไม่ถึงอีก เขาไม่อยากให้หมอยูมองเขาในแง่ที่ไม่ดี หมอยูถึงกับถอนหายใจเมื่อจักรินกลับไป เขากลับไปแล้ว เราไปทานข้าวกันเถอะ พี่หมอไม่ชอบพี่จักรใช่ไหม ใช่ แต่พี่จักรของเรานะวุ่นวายมากเลย พี่หมอแทบไม่เป็นอันทำงาน พี่จักรชอบแกล้ง นี่แกล้งอันวา และยังจะมาแกล้งพี่หมออีกเหรอ นี่พี่จักรเคยแกล้งอันวาด้วยเหรอ บ่อยเลยแหละ ดึงคอเสื้อมั่งแหละ ดึงแขนมั่งแหละ อันวาเจ็บทุกครั้งเลย คนอะไรทำกับเด็กตัวแค่นี้ได้ แต่ก็ทำไปแล้วแหละ อันวาฟ้องพ่อด้วย ดีแล้ว ถ้าพี่จักรทำอะไรเรา ให้บอกพี่หมอเข้าใจไหม ครับ อันวาจะรีบบอกพี่หมอเป็นคนแรกเลย ดีมากจ้ะ